สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะตอนนี้ก็มา โอ้ยมันเป็นท่อน้ำมันนี่ ไม่ใช่เพื่อนเข้าไปนอนตรงนี้บ่ไม่เข้าไปดูบ่ ลงไปดูหน่อยลงไปดูหน่อย เออ นะพี่น้องตอนนี้นะครับก็จะลงไปดูนะฮะ FC เพราะว่ามันมีเป็น
ท่อระบายน้ำบ่
ท่อระบายน้ำเนาะ นะครับ ก็สวัสดีครับพบกับช่างพงนะ FC เนาะ นี่นะครับพี่น้องก็ลงไปดูนะฮะ FC ต้องหาทุกวิถีทางนะครับผม
มืดไหม
มืดบ่
มืดครับ
มันทะลุด้านนู้นบ่
ครับ ทะลุได้อยู่
อ๋อ เนาะ นี่นะครับพี่น้องเส้นทางที่เราไปเมื่อวานนะครับเขาลูกนี้นะฮะลงไปด้านนู้นนะครับพี่น้อง นะ
ไปลงดูลงไป
ไป
ลงดูปากท่อดู ลงดูปากท่อดู
ดูลงไปดูปากท่อ
ยิงตันกูโลอยู่เว้ย
อ๋อ
นั่นหน้ามึง มันย่ำ ไปเดี๋ยวไม่ทัน ต้นไทรใหญ่ครับ
ไหนครับขึ้นนี้เหรอ
ขึ้นไปนี่ครับ
ไปขึ้นไปทางไหน
ไปดูต้นไทรใหญ่
ไปครับพี่น้อง
นี่เยอะ
เอ
เราไปทางไหนลุงเยอะ
อไปทางไหนนี่
ไปทางไหน
พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปดูเนาะ ใต้ต้นไทรนะครับพี่น้อง เพราะว่ามัน หลังจากที่ผมสอบถามเนาะลูกชายของเพื่อนว่า มันเป็นเส้นทางเก่า นะฮะลัดเลาะมานะ โอ้ ตัวนี้ก็เดินขึ้นเขานะฮะ FC นะพี่น้องตรงนี้นะครับ เป็นป่าที่รก นะ คาดว่า เนาะสงสัยนะคุณตา จะมาในทางนี้นะครับพี่น้อง นะพวกเราก็เลย ทำการ มาค้นหา กันณจุดนี้นะครับ FC นะ ตามที่ คุณหมอดูท่านได้ทักท้วงเข้ามาเนาะ ว่าให้มาทางทิศใต้นะครับผม แต่มันก็ รกมากเลย นะครับผม เราก็เกาะติดสถานการณ์ ค้นหาคุณตาเนาะ โอ้ขึ้นเขาครับพี่น้องครับ ดูครับเส้นทางที่เราเดินขึ้นมาเนาะ ทุกท่าน ก็ จะเข้าไปดู ที่ต้นไทร ต้นไทรใหญ่ นะครับผม เอาเข้าไปยังไงนี่ เพิ่นเข้าไปยังไงรอดวะ อ่ะเราก็เดินทางเนาะ มาถึงต้นไทรใหญ่ นะต้นไทรต้นโพ นะครับผม ก็ เข้าไปดู ด้านใน นะครับผม ก็คุณหมอ คนได้ทัก มาว่า คุณตายังมีชีวิตอยู่เนาะ นะแต่อยู่ที่ ต้นไทรนะฮะ คุณตาบุญ นี่ครับผม ก็ มีบ่อน้ำข้างๆเนาะ ไร้วี่แววป่ะครับ ไม่เห็นรอยไม่เห็นอะไรเลยบ่ นะเราก็มาดูแล้วนะฮะ นี่ครับ ไปต่อ นะครับผม โอ้ยโอ้ยลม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  โอ้ บ่อนี้ก็น่าจะลึกเนาะ พี่น้องครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมานะบนเขานะ FC พอดีมาเจอเนาะนี่คือต้นตะเคียนนะฮะ FC นี่นะฮะ โอ้ยต้นตะเคียนต้นเป็นๆเลยนะฮะ FC ทุกท่าน ก็ เรื่อยๆครับ FC ทาง นะ ค้นหาคุณตาบุญ นะครับ โอ้ มันใช่เหรอคุณตาจะเดินขึ้นเขาเนาะ FC เนาะ ขนาดผมนี่ยังเหนื่อยนะฮะ มันเป็นอะไรนี่เป็นบ่อบ่ ส่วนพี่อ๋อก็ ด้านหลังเนาะ ตรงนี้ป่ารกทึบมากเลยนะ FC อ๋อมันไม่ใช่บ่อบ่ เป็นเนินเฉยๆเนาะ คุณตาบุญ หลบอยู่ร่มไหนเนาะ ออกมาออกมา ขึ้นมาก็ มี หมู่บ้านนะฮะ บ้านตากอากาศเนาะ โอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึงนะครับพี่น้อง เดินทางก็ ขึ้นเขา แต่ก็ สงสัยจุดไหนนะ ก็ไป ในจุดนั้นนะครับ ครับพี่น้อง จุดที่เรา เน้นคือ บ่อน้ำนะฮะ แล้วก็ ต้นไทร นะครับผม มันมีทางเข้าไปไหมนี่
มันเป็นบ้านเขา
บ้านเขาบ่
จ้ะ ไม่มีทางเข้า
โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ ก็ลอกมากินเนาะ ลวดหนามถี่ขนาดนี้แกไม่เข้าไปหรอก เนาะ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง
ยายบุญเอ้ย อยู่ไหน ลูกหลานมารับกลับบ้านแล้วบ่ยายเอ้ย
ไม่ใช่นอนอยู่กระท่อมนี่บ่ โอ้ ไม่รู้ว่าแกจะไปหลบที่ไหนเนาะ คลิปนี้ก็อัปเดตไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ